มาร้านดอกไม้จ้ะสวยๆทั้งนั้นเลย มีแต่ดอกไม้แปลกๆอ่ะ ดอกไม้สวยๆ มีหลายสายพันธุ์เลยอ่ะ โอ้เขามีเม็ดขายด้วยมีเมล็ดขายด้วย เยอะมากค่ะ เป็นร้านขายดอกไม้สวยงามมาก ก็จะมี เม็ดของพันไม้ดอกไม้ต่างๆขายด้วย พยายามมาหาดูว่ามีบอนสีเขาบ้างไหมบอนสีมีแต่ราคาสูงมากเลยค่ะ ช่วงนี้อะไรก็แพงเนาะ อันนี้จะเป็นต้นเหมือนต้น เนี่ยเขาจะมีลูก เนี่ย มีลูกสีส้ม อันนี้จะเป็นหัวพันธุ์ต่างๆ
มีต้นมะกรูดด้วย
อ้าวแล้วมีต้นมะกรูดหรือส้ม
มะกรูดเนี่ย
ใช่กี่บาทอะ ไหนดูราคา
อันนี้ต้นใหญ่
9
นี่ต้นใหญ่ไหม
เหรอ ต้นใหญ่ราคาเท่าไหร่ไม่รู้ มีต้นมะกรูดขายด้วยค่ะ นี่จ้ะต้นมะกรูดไหนดูราคาที่
อืม
36.50 อันนี้ต้นเล็กอยู่ที่10 ยูโรอ่ะ
อืม จะกลับแล้วไม่ต้องซื้อ
เพราะเราจะอยู่ไทยไงถ้าเราอยู่ไทยเดี๋ยวมันจะ
มันจะตาย
ลำบากคนอื่นเขาดูแลคนดูแลให้อะมีอยู่แต่ว่าเราไม่อยากลำบากเขา10
ไม่มีคน
ยูโรเดี๋ยวกลับมาค่อยมาซื้อเอา
นี่ไงนี่ไง
อันนี้ด่างก็มีนี่ด่างอะไรอ่ะ
มะนาวอะไรนะ
อ๋อมะนาวอย่างไร้เม็ดอ่ะ จะมีเป็นต้นด่างเป็นใบด่างแต่ไม่ใช่บอนไม่ใช่บอนเนาะ
บอลอยู่ข้างหน้า
บอนนั่นอยู่ข้างหน้าแต่นี่จะเป็นส้มเป็นมะนาวนี่ดูค่ะ เยอะแยะเลย ฝั่งนี้เป็นฝั่งส้มฝั่งมะนาวฝั่งมะปี๊ด นี่ลูกส้มเขียวหวานนี่ อันนี้จะเป็นมะนาวมะนาวอย่างไร้เม็ด พันธุ์เขาเรียกมะนาวทับทิมใช่ไหม ไร้เม็ด นี่จ้ะ ที่นี่เขาก็จะปลูกไว้ในกระถางไว้โชว์ไว้ชมกัน อันนี้มะนาวเขียว อันนี้ก็คือ บ้านเราก็ส้มเช้งเนาะส้มเช้ง นี่มะกรูด มะกรูดต้นนี้ใหญ่มากเลยนี่ ถ้าต้นยิ่งใหญ่ก็ราคายิ่งแพงเขาตัดเหลือแต่ตอเนี่ย อันนี้ คะน้าดอก เคยเห็นบ้านเราปลูกกันอยู่ นี่บรรดาผักต่างๆเราสามารถซื้อเมล็ดไปได้เลยไปเพาะที่บ้านเราได้ มีทุกอย่างมีทุกพันธุ์มีทุกสายพันธุ์ อันนี้ต้นสนน้อย ชอบใจที่นี่เขาก็มีต้นมะกรูดไว้ขายด้วย นี่จะเป็นดอกไม้ต่างๆ
Dans les partout des pots, vous en avez là, le long, il y en a à l'extérieur encore, il en reste, ça dépend quel matière vous voulez.
เดินดูเดินชมเนาะความงาม ของแมกไม้ของดอกไม้ ของต้นไม้ต่างๆ
En hiver, non, mais après, le reste de l'année, il faut l'arroser.
ข้างนอกก็มีนู่นกว้างมากเลยค่ะ
Ouais, mais c'est pas grave. En hiver, de toute façon, vu qu'ils rentrent en dormance, ils vont pas sécher.
ก็จะเป็นอีกพันหนึ่ง
Ouais, vous taillez, vous regardez où ils redémarrent, hein, où les bourgeons repartent, et vous taillez à ce moment-là.